ไปถึงเร็วจัง
โอ้ยถึงแล้วเหรอ
มันเจอแดดไงแล้วมาเจอแอร์ก็เตรียมสลบ
เสื้อเป็นฟ้าดำเลยนะ
สีเหลืองไง
พรุ่งนี้ก็ใส่สีฟ้ามา ไอ้พวก
มีแมนมา
อ๋อโอเคโอเคเข้าใจเข้าใจเข้าใจ
คุณเล่น
เข้าใจแล้วเข้าใจแล้ว
พอถึงวันจริงๆใส่สีอะไร
ก็อยู่สีฟ้าใส่สีอะไรล่ะ
ใส่สีเหลือง
บ้า
พ่นสเปรย์เอา
ไม่เอา
เขียนปากเหลืองก็ได้
โอ้ยพอเดี๋ยวไปดีราดต่อ
ทำสติ๊กเกอร์ดิ เสื้อตัวนี้สีฟ้าเหลือง
ไม่ขาวจังวะนิด
ดูแสงสิ
อ๋อจ้าจ้าจ้าดูก่อน
แสงขาวไงมันก็เลยขาวตรงเนี้ยแสงตกกระทบขาว ตกกระทบขาว
เมื่อกี้น้องแกยังงงอ่ะ
ว่า
ทำไมต้องเลสตาร์
น้องแคทน้องแคทมานั่งถามทำไมต้องเนี้ยสไตล์
แล้วตอบว่าอะไรอ่ะ
ก็ตอบว่ามันเป็นสไตล์ของของ
ก็ตอบว่าก็มันเป็นสไตล์อ่ะ
เออ
อะไรนะเหมือนช่องสามเดี๋ยวลง
ระวังรถ
อะไรนะอย่างมีสไตล์อ่ะ ดูหลังจบเรื่องเช้านี้อ่ะ
อ๋อ
ไอคนที่ใส่แว่นอ่ะ
The Pole
อย่างมีสไตล์อะไรสักอย่างนะเอ้ยเฮ้ยเนทเลียนแบบปะวะ
ใช่อย่างมีสไตล์
เออเขาพูดแบบเอออย่างมีสไตล์เลยอ่ะเออเลียนแบบป่ะ
อ่า อ่าใช่เขาพูด
อ่าไม่รู้เรื่อง
ไม่รู้ไม่หรอก
ใบไม้สวยถ่ายใบไม้
เร็วน้องจะกลับแล้ว เร็วเร็ว
โอ้ย
เร็ว
ชิต